ตอนนี้ช่างแทนใจชาแนลทุกคนคือวันนี้เราก็จะมาแกล้งพอใจทุกคนคือทำโทรศัพท์คือเราจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อนเลยทุกคนตอนนี้คือพอใจกำลังหาเลยทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนว่าเราซ่อนไว้ตรงไหนทุกคนไปดูเลยค่ะพี่อูนี่ในคืนนี้นะคะนี่กระเป๋าตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนนี่คือโทรศัพท์ของพอใจนะคะ นี่ค่ะ สับใจนะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตรงนี้ทุกคนอันนี้ปังไว้ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าตอนนี้พอใจเป็นไงบ้างทุกคนไปดูกันเลยค่ะคนเราก็อยู่บนห้องนี้เสร็จแล้วทุกคนนี่ค่ะตรงนี้เลย พอใจ หาโทรศัพท์เจอยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่เจออยู่เนี่ย มันมาเนี่ย คือว่าหาเจอแล้วเนี่ย เนี่ยตอนนี้ฉันกำลังถ่ายคลิปว่าถ่ายคลิปคอนเทนต์ หาโทรศัพท์พอใจไม่เจอ แต่มันรู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีแสงเยอะวะ มันดูแสงบอก เนี่ย แต่ที่จริงมันไม่มีแสงแล้วนะ ขอปิดหน่อยนะ ขอปิดม่านหน่อย ที่จริงมันไม่มีแสง โอเคได้แล้ว ช่วยหาไหม เมื่อกี้เธอก็ยังบอกว่าแม่ฉันช่วยอยู่เลย
ไม่รู้อะก็ช่วยก็ช่วยไปดิ
โอ้อะไรอ่ะ โอ้ไม่ช่วยหรอกไปดูอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้คือเรา ถ่ายคลิปนะแต่เราบอกพอใจว่ามาทำคอนเทนต์แบบหาโทรศัพท์พอใจไม่เจอทุกคนโอ้ my god อันที่จะแย่มากเลย นะคะคือเรานั่งรอไปประมาณห้าทีไม่ก็สามสิบนาทีทุกคนว่าดูซิว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็ไปเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วทุกคนเมื่อกี้เราก็ นอนไปแล้วทุกคนคือ เอาไปจัดส่งผมใหม่ นะคะก็อาจจะทรงผมแบบเท่าเดิมก็เถอะนะคะทุกคนแต่ ที่ ตอนนี้พอใจยังไม่ได้มีเสียงวี่แววเลยทุกคนก็ไม่ได้มาหาข้างล่างทุกคนก็น่าจะอะไรอยู่นะคะทุกคนก็ เถอะทุกคนเดี๋ยวเรา ผ่านไปอีกนะสักสามอาทิตย์นาทีนะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้คือ นอนมาก นอนพักอะไรดูหนังสืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ ที่ คือนอนแบบ แบบอยากจะนอนแล้วด้วยทุกคนแต่ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยว ขึ้นไปดูพอใจกันนะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้เราก็ลุกขึ้นมาทุกคนที่เราจะไปห้องแล้วทุกคนแต่ ฝนก็จะตกแล้วทุกคนแต่ทุกคนเห็นมันจะเป็นแสงใช่ไหมทุกคนแต่ที่จริงนะมันไม่มีแสงสักนิดค่ะ ไปเราขึ้นมาดูข้างบนเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาไปเลยค่ะ เริ่มค่ะทุกคนไปเลยจ้า ฮะ ถ่ายคลิปอยู่เลย ตอนนี้เราจะหาเจอยังเนี่ย เจออยู่เปล่า
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจออีกเหรอเนี่ย
เออ
นานแล้วเนี่ย
ตรงไหน
ไม่เปิดพัดลมอ่ะโอ้ร้อน โอ้ เปิดพัดลมก็เปิดยิ่งยาก โอเคทุกคน ทุกคนตอนนี้ เราว่าเราจะ มาเฉลยเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เสียเวลาทุกคนเราต้องรีบเฉลยคนเลยนะไปเดี๋ยวเราไปเฉลยเลยแล้วกันนะทุกคนไปเลยชุ่มปั๊บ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  พอใจ ฉันจะเปลี่ยนอะไรมาบอก ฉันแกล้งฉันทำโทรศัพท์ ซ่อนไว้ แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าซ่อนไว้ไหน ทำไงอะ ที่ซ่อนไว้ลึกมากเลยจะบอกให้ โซฟา ทุกคนนะคุณจำได้ไหมว่าเราซ่อนไว้ที่ไหนอะ จำไม่ได้ละ จะไปหาเองได้ไหม อยากไปดูไหมล่ะ โอ้โหนี่โทรศัพท์ตัวเองยังจะชาร์จไหนไหนยัง ยังไม่เป็นห่วงโทรศัพท์เลยอะ ไม่เหมือนกันอะ คนอะไรอะ โอ้โหไปเดี๋ยวไปรอพอตราไม่เสร็จก่อนเลยค่ะไปเลยยู ไปทุกคนตอนนี้พี่เจก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเราก็จะ
ปิดพัดลม
ไปเลยนะคะ เราก็ไปเดี๋ยวขึ้นมาอีกทีนึงอีบ้าไป ชื่อ ไปเลยจ้า แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าซ่อนไว้ไหนนะ ซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้นะซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้ อ่ะเฉลยก็เฉลยนะ แต่มันแตกไปแล้วอะ <laughs> อ้าว หาย ทำไงอะ หาย เราเล่นเราเล่นเราเล่นมี งาน ให้ห้างโทรศัพท์พอใจนะคะ ก็แก้เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยมานั่งก่อนเซโฮโหอะไรเนี่ย
มันจะไปกัน
เราจะมาปิดช่องกันแล้วทุกคนนะอ่ะปิดช่องเลยพอใจปิดช่องหน่อยดิ
ขอ จะปิดช่องเอ้ย ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้หนูด้วยนะ ชื่อช่องว่าน้องพอใจชอบของสุ่มนะตอนนี้ก็ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ถ่ายคลิป ทางถ่ายนะคะอ่ะเราได้พักก่อนบ๊ายบายค่ะอุ
บา
้
ย
ย มาด้วยถ่ายมาด้วยแม่สวยๆ